สามเก้ายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอันนี้อัน อันสามพับ สี่สิบห้า บ่ใส่สายเด้ถ้าใส่สายห้าสิบ
มันว่าสี่สิบบาท
สี่สิบบาทอันที่อันนั้นบ่ใส่สาย สี่สิบห้าเพราะว่ามันสามพับเด้
โอเค
เออ
รับทราบเดี๋ยวนะ
รับทราบ
อันนี้ของหลา
อืม
หนึ่งสองสาม
เอานี่เด้แล้ว
สี่ห้า หกเจ็ด
เด้แล้ว
อันขายบ่นี่แม่ตำขายนำบ่นี่
แปด แปดสาม ยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่กับห้าสิบ
ห้าสิบ
เป็นสองร้อยเก้าสิบ บวกของหลา
อืม
เป็นสามร้อยยี่สิบ
ยี่ สามร้อยกี่
สามพับ
สามพันห้าสิบไง
สามพับสี่สิบห้าถ้าบ่ใส่สาย ถ้าใส่สายจังห้าสิบ
อันนี้ใส่สายอยู่เด้นี่
อืม
แมนใส่สายละเนี่ยก็เลยเป็นห้าสิบ กับสาย
คันซื้อผืนเด้
โอเค
ผืนละขายจั่งใด
ใส่พื้นแบบไหน
คู่จังสี่พื้นคู่ละห้าร้อยคู่ละห้าร้อย
ซื้อผืนจั่งใดก็ได้ว่าแต่ขาย
อืมห้าร้อย
แม่ขายบ่นี่
ขาย
ผืนละห้าร้อย
อืม
อ๋อเออว่า
ซื้อปะ
<laughs> นี่ถ่าย
ซื้อจังได้เบิ่งดูนี่
ถ่ายนี่ถ่ายนี่สิเอาไปโฆษณาให้คนมาซื้อนี่
โฆษณาโฆษณาชวนเชื่อ
เออคุณแม่
เออ
บ้านคุณแม่ใดก่อนนี่อยู่สาสี่แยกพอดี
จ้า
หมู่สิบจ้า
หมู่สิบ
ห้าสิบ
เอาดง
มาคิ้วแม่
คิว
เลิศ
โอ๊
งาม
จ้า
ย
เอา ผู้ใดนี่แน่
เอาดงเฮาสิเมียจังไดเดี๋ยวจังมาใหม่เดี๋ยวจังมา
แล้วเบิ้งพุ่นแล้วแล้วเบิ้งเพิ่นตำงามบ่พุ่น เห็นบ่ของเพิ่น
อื
ของ
ม
โอ้สีนี่บ่ขึ้นมาไหมจ้า
นี้ อันใด
ขอบ
แม่น เนาะ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
คันคันเอาสีนี้คือบ่เอาสีน้ำเงินวะ
ป๊าดมีแต่ผืนงามงาม
โอ้ยเมียบ่ได้ดอกดง เข้าไปคุณก่อนเฮาจังมาเหรอ แวะมาใหม่เด้อ
อันอันนี้ของไผตำคันแม่นี่
ของยายเบียบ
โอ้ยายเบียด
เอาคืองามแท้
อืมยายเบียบแล้วมัน
ป๊าดนี่แม่
มาตำงามคือหยังนี่เด้อ
เอาไปปูเบิ่งหมอลำแหน่เปหยัง
โอ้ยบ่เสียดายความสีกันก็สิบ่เอา
อือแล่นแล้วแหล้ว
เรียนเลย
งามเนาะ เบียดงามเนาะ
โอ้ยอย่าว่าบ่หนักเด้อนี่